การนมัสการครับปู
อ่าจะเจริญพร
รัฐบาลไทยเนาะค่ะคลิปนี้ปูเล่ามือว่านนี่ก็
อืม
<laughs> เลขวิ่ง เลข อันนั้นเขาดีอยู่ตลาดเลขวิ่งเลขรูดก็ได้เนาะ ลาวเพื่อนบ้าน
อืม
บ้า หกคือบ้านน้ำกันดีแต่มือว่านนี่ไหม เบิ้ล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 
เราบ่มีผู้ใดถือจักเท่าใดดอกคันมันเบิด
<laughs> อันนั้น ไปเล่าต่อแล้วกันหลังจากงวดที่แล้วเนาะเล่าของเอ้ยบ่แม่นไปรัฐบาลไทยโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกขออภัยเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ประสาทเบลอๆเนี่ยจักหน่อยจะว่า อันแอดเด้อจังใดก็ได้งวดที่แล้วก็คือลงไปสุดก่อนลางเนาะมันออกอีหยังคือปูลางมืองวดมันหันวะ
มันออกเก้าหนึ่ง
ออกเก้าหนึ่งล่างเนาะ
อืมล่างบ่เข้า
เอ้า หลักสิบก็มีเก้าอยู่นี่ นี่ มีเก้า
มันปูใส่วิธีบ่ถือปูก็คิดว่าปูเฮ็ดมาถูกทางแล้วก็เลยมั่นใจว่ามันเป็นสองตัวตรง
ปรากฏว่ามันอืม
ที่จริงนี่ ที่จริงนี่คันแม่นเอามาวิ่นน่ะนะสออ่า เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ห้ากันจับวินจับคู่มันก็มีตัวถูกแล้วหั่นน่ะ
เนาะ
อืม
ข้างบนมันออกอย่างปู เด็ก
เก้าสี่เก้า
ลืม
สองสี่หก
เก้าสี่เก้าสองสี่หกเนาะค่ะ ข้างล่างเก้าศูนย์เอ้ยเก้าหนึ่งสนุก
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งมาใส่ สามตัวสองสี่หกโอ้ย แต่ว่าชุดล่าสุดที่ออกคลิปไปชุดอ่าสรุปคลิปมัน ลงท่านอยู่สามตัวแตกปูค่ะปู สามตัวของปูเห็นไหม เนี่ยอยู่ในเครื่องเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเด้อเสียง เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะชุดสรุปนี่ค่ะ เข้าสามตัวเลย สี่หกสอง
ก็ที่แรก ที่แรกว่าสิบ่ให้ลงว่าว่าว่า ว่าสิบ่ลงเด้เพราะว่าพัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่เรารอเบิ่งงวดนี้ก่อนมันผลออกมาสูตรใดมันสิเข้ามันสิหลุด แต่เด้ ส่งให้แอดมินโจแอดมินโจว่าเอาออกชื่อหั่นนะแต่ปรากฏว่าไฟสิมีผู้ใดได้เบิ่งแหน่บุ
จากเพิ่นเบิ่งท่านหรือบ่ท่านน่ะเนาะบางท่านก็ได้
เออ
ก็คือบนวิ่งสองมาสองตรงๆแล้วก็สี่หกสองเป็นตัวโต๊ดเนาะปูเนาะ
มันก็เลย มันก็เลยมีบ่ถือกันนะ
สี่หกสอง เป็นเป็นตัววงกลมใหม่พร้อม เนาะ ปรากฏว่าออกสี่หกเนาะ สองสี่หกเข้าสามตัวโต๊ดเลย เอฟ ซี เห็นบ่ เนี่ย โค้งสุดท้ายเนาะค่ะปู สุดบน ปู่โค้งสุดท้ายงวดนี้เอาอีกนำแหน่เด้อปู่ ขออีกแหน่สามตัว
มันบ่มีแล้วบ่มีดอกโค้งสุดท้ายนั่นน่ะอันที่ข้อยส่งให้เจ้าน่ะข้อยส่งให้เจ้าเบิ่งซื่อๆ
โอ้เนาะให้เบิ่งได้ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้นำแหน่เนาะ <laughs>
กับบ่ทันก็ยังบอกว่าที่แรกบ่ทันมั่นใจว่าเลขมันสิเข้ามันสิหลุดสูตรใดมันสิมาบ่มามันสิเดินหรือบ่เดินก็เลยส่งให้เบิ่งก่อนเลขออกซื่อๆใส่ได้ได้งวดว่างั้นน่ะ
ปรากฏว่าท่านนั่นมื้อสุดท้ายพอดีเนาะ เอาไปลงคลิปให้
เออเจ้าก็เลยมา
สรุปคลิปค่ะ
เจ้าก็เลยเจ้าก็เลยเอามาลงช่องว่าเป็นสายด่วนที่จริงมันบ่มีสายมาแต่ไสดอกอยู่ในหัวปู่นี่
อืม ไม่มีสายด่วนดอกแต่ว่าเป็นเลขแบบว่าโค้งสุดท้ายเนาะปู่ส่งมาให้เลขบนไหม
ย้านคนเข้าใจผิดว่า เออ อืม
บนบ่ทันได้อยู่ไหม
ปู่ย้านคนปู่ย้านคนเข้าใจผิดว่าปู่ไปเอาเลขทางนั้นทางนี้มาว่าหรือว่าเป็นเลขของเจ้าของ
อ๋อค่ะปู่
นั่นน่ะก็ที่ว่ามันบ่มีสายด่วนมาจากไสดอก
บ่แม่นสายด่วนดอกแต่ว่าเป็นโค้งสุดท้ายโอ้ยมันเข้าก็ให้เพิ่นโลดล่ะค่ะปู่บ่แม่นว่า
กับไผสิรู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าโอเคงวดว่าหันมันเข้างวดนี้ก็เลยมานี่เด้
นี่ <laughs> งวดนี้เฮ็ดแล้วบ่ได้แล้วแม่นบ่
เออ
เอาสูตรนี้ล่ะแม่นบ่
เจ้า เจ้าเจ้านั่นเก็บความลับหยังบ่อยู่ดอกเจ้าหั่นน่ะ
<laughs> โอ้ยนะปู่อันนั้นนั่นก็อยากให้
คันห้าเดี๋ยว
เอฟซีเพิ่นได้ฮะ
คันห้ามันคันห้าสูตรปู่บ่เข้าเดี๋ยวมันสิเป็นจั่งใดเจ้าว่า
โอ้ยอย่าสิไปคิดมากขนาดนั้นดอกปู่ให้เพิ่น
ว้าย
ให้เพิ่นไปแล้วก็แล้วไปเนาะมันเข้าเด้
แล้วเบิ่งมันบ่แม่นว่าปู่ขี้ถี่ขี้แพงสิให้ก็ให้โลดคันบ่ให้ก็อย่าให้มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้เรื่องของเรื่องน่ะปู่ปล่อยเฉพาะเลขล่างเท่านั้นงวดว่างหันแต่ว่างวดงวดสุดท้ายปู่ก็เลยเว้าไว้ว่าบ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดจะฟ้าวปล่อยเด้อ
<laughs> บ่ทันได้มั่นใจ
ให้มันผ่านงวดนี้ไปก่อนว่าซั่นแต่ว่าแอดมินก็เลยเป็นห่วง เอฟ ซี เลยเอามาฝากปรากฏว่ามันฝัดถูกโตดอ่า
เข้าสามตัวต้นจ้ะ
เออ
เอาถือว่าสำเร็จเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเลขล่างกับหลักกับโอ้หลักกับมาอยู่เจ็ดกับเก้าเนาะถือว่าบ่ธรรมดางวดนี้ถึกสามตัวแตกแล้วนะปู่เอาให้เพิ่นลด เอฟ ซี ผู้ใดอั่นสิได้มีเงินร่วมสร้างน้ำทำบุญเข้าพรรษาใกล้มื้อแล้วดิมื้อนี้วันที่แปดแล้วเหลืออีกสองวันก็วันพระใหญ่เนาะแนวทาง
คันซื้อนำมันน่ะคันซื้อนำน่ะมันมีตัวถูกอยู่แล้วล่ะอยู่ในนี่ล่ะนะเว้นแต่ว่าซื้อแต่พอตัวเน้นตัวนั้นบ่ซื้อตัวนี้บ่ซื้อบ่แบบว่าบ่ซื้อเบิดทุกตัวแหม
<laughs> ค่ะปู่
เออ
เอา เอฟ ซี ฟังสิปู่เว้าเด้อบัดนี้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลไทยเอาให้เพิ่นก่อนเนาะถึงเวลามันสิบ่ทันสินะ รัฐบาลไทยสิบหกนะคะสิบหกกค แป๊บเดียวกับกลางเดือนอีกแล้วเร็วเวลาเร็วเหมือนติดปีก อันนี้รัฐบาลไทยเนาะค่ะเพราะว่าปูมีทั้งลาว รัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยเนาะค่ะฮานอยนี่ให้เฉพาะในไลน์กลุ่ม เอารัฐไทยซั่นเขียนรัฐบาลไทยมันเขียนรัฐไทยพะนะปู มันอันนั้น มันมันเร็วโพด เร็วก่อนที่สมองจะพาไปเนาะ ใจเย็นๆนะปูสิบนาทีจะเฝ้าไม้เกียนจะเฝ้าขึ้นเด้อค่ะปู กินยารัดไว้ก่อน สัญญาก่อนเนาะค่ะปู <laughs> ปูว่าปูเป็นไม้เกียนเด้อ เอฟ ซี คิดนำตัวเลขพร้อม ได้สิทางสงอีก <laughs> เว้าหยอกปูซื้อดอกว่า รัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวเขียนใหม่ เอาบานี้ชุดใดก่อนค่ะปูชุดบนบ่จ้า ฮัลโหลค่ะ
เอาล่างเขาปล่อยไปแล้วบ่แม่นเหลือล่าง
บ่ทันได้ปล่อยดิไทยไทยทั้งบนทั้งล่างบ่ทันได้ปล่อยอีหยังเลยค่ะเป็นเป็นชุด
เอา เอา
ชุดแรกแล้วก็คลิปแรกของไทยค่ะปู
ปูก็เตรียมตั้งแต่แนวทางเงิน รัฐบาลไทยบนไว้ซื่อๆเด้นี่แหม
เอาบ่เป็นหยังก็หาเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ มันบ่ทันได้เร็วรีบขนาดนั้นดอก เวลาก็เหลืออยู่เหลือเฟืออยู่
เอาล่างว่ามันอัดคลิปไปแล้วที่หนึ่งบ่แม่นนะ
บ่แล้วก็งวดที่แล้วพุ่นแหละเป็นของงวดก่อน
โอ
ที่อัดล่าง้เนาะจ้ะอันนี้ทั้งอ่าบนล่างก็เอามาชุดเดียวกันโลดค่ะปู่ เอาคันซั่นเอาบนมาก่อนก็ได้จ้ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเบิ่งในนี้ครับ
ได้จ้ะทันอยู่เนาะจ้ะ
เห็นบ่มันเห็นบ่มันบ่ บ่ได้เตรียมกันก่อนอัดรายการเลย
บ่ได้เตรียมกัน
มันก็เลยสะดุดจังซี่ล่ะ
เป็นสดจ้ะเป็นรายการสด
นั่นล่ะ
เหมือนสดนั่นล่ะแต่ว่ามันก็บ่สด
ต้องเตรียมว่างมัน เฮาเฮาเฮา ฝ่ายหนึ่งบ่ได้เตรียมสคริปต์ไว้แหม
บ่เป็นหยัง
สคริปต์แนวทางแหม
โอ้ยบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวตัดออกก็ได้ตัดต่อได้อยู่จ้ะปู่ ไม่ยากเลยสบายมากจ้ะ
เอานี่นี่เห็นแล้ว เอาเห็นแล้ว
อืมสะดวกสบาย สมัยนี้มัน
เอาล่างเด้อล่างเด้อล่างเด้อ
เอาล่างขึ้นก่อนเลยบ่
อ่าคันซั่นโค้งสุดท้ายเอาบน
โค้งสุดท้ายเอาบนติ
คันล่างบ่ทันปล่อยคันล่างบ่ทันปล่อยก็ปล่อยล่างก่อน
เอาบ่เอาสนะล่างกับล่างเอาแต่ปูว่าเนาะ
เออ เออเอาล่างไปเอาเอาเอาล่างก่อนเด้อ
จ้ะ จ้าชุดล่างเนาะจ้ะล่างก่อนอ่ะมา
อืมอืม
มาค่ะปู
วิ่งล่างสองตัวแปดแปดกับเก้า
วิ่งนะคะมีแปดกับเก้าเนาะจ้ะ
อ่าจับคู่
จ้ะ หลักสิบหลักหน่วยมีหยังแหน่ปู่
แปดสอง บ่บอกหลักบ่บอกหลักแล้วลูกงวดเมื่อกี้ย้อนย้อนไปฟัน ไปฟันหลักน่ะมันเลยบ่ถูก
โอ้
จับวินเลยบัดนี้
เอาเอาเอาสั่น <laughs> เอามาค่ะ
เออรู้จักมันแล้วรู้จักแล้ว
เออเอา มาค่ะปู่
กับวังหันมันก็มีเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ห้ามันบ่คันจับวินมันก็มีตัวถือก็หั่นน่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ผู้ใช้วิธีบ่ถือก็ซื้อมันมีเลขเลขมันมีตัวถือแต่ผู้เลือกวิธีที่บ่ถือก็ซื้อว่า
<laughs> เอามาค่ะเอาตัวถือมาเลยค่ะปู่
อ่า อย่า
จัดมาเลยจ้ะ
อย่าอย่า อืม อ่าสามสอง
มีสามสองค่ะ
สามแปด
สามแปดค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะจักโตมีจักโตปูจะได้กากระดาษถูก
เออหก เอาจนนับบางทีบ่แม่นหกคู่เต็นะ
บ่แม่นทั้งหมดทั้งหมดอ่ะมีกี่ชุดคะกี่ตัว
หกหรือห้า ครบแล้วครบแล้วมีชุดเดียวนี่ล่ะครบแล้ว
อ๋อเก้าแปดอีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม
จะได้เขียนใส่กลางๆให้ เก้าแปดอ่ะ เลขเก้าแปดเพิ่นสิให้ออกบ่นี่
มันบ่เคยออกจากเที่ย
บ่ได้อันนี้เนาะ
แต่มันจับแต่ว่าแต่ว่าผู้ที่จับวินคู่มันไว้ให้ครบจังซี่ล่ะคืองวดว่าหั่น
เนาะ
อืม เลขมันมีตัวถือจับวินซะก็แล้วอะนะ
บัดนี้อันนั้นเน้นตัวใดคะปู่แปดกับเก้านี่
ผู้มีมัน หือ
แปดกับเก้าเลขวิ่งนี่เน้นตัวใดค่ะ
เอาจังซี่ บ่วิ่งเป็นเลขวิ่งจับคู่
อ๋อเอาเป็นเลขวิ่งจับคู่น้ำหนักเท่ากันเนาะ
อืม
อ่ะ อ่าสามสองสามแปดแปดสี่สองสี่เก้าสองสี่เก้าสี่เก้าแปดนี่เน้นตัวใดจ้ะ
เน้นมันมา
จ้ะ
เออมันมันมันมีสองสี่บ่เมื่อกี้นี่ผู้ว่าผู้ว่าอยู่เด้
มีมีอยู่ค่ะ
เออวงวงวงไว้ที่สองสี่กับสามสอง
เน้นที่สองสี่กับสามสองเนาะค่ะ
แล้วก็สามแปด
แล้วก็สามแปดจ้ะ
เออนี่ละตัวนี้ละวงเท่านี้
อืม อืม สุดเน้นเนาะ
เน้นนะ
จ้ะ
อืม
เอาไปก่อนเนาะ ไอ เอฟ ซี ไปรับส้มเบิ่งก่อนมื้อนี้วันที่แปด เดี๋ยวสิตามโค้งสุดท้ายอีกรอบนึง สุดสามตัวแตกนี่ล่ะสามตัวฟันนี่ล่ะ
อืม อ่า
สามตัว บางหันเอาความฝันมากก็เลยไปน้ำฝันอ้อยต้อยเนาะ ฝันอีหยังเนาะบางหันปูฝันไว้อีหยังวะ ที่ว่าอั่น
นั่นล่ะเว้าเรื่องนี้มามันก็ เทิงนี่ว่าเพิ่นว่า
<laughs> ฝัน
เลขมันมีตัวถือบ่พากันซื้อว่ามันหลายคู่เลขสาม
ตามด้วยนะเลขนิมิตเลขนิมิตฝันคือเจ็ดศูนย์ห้า
เลข เออ เลขสามตัวเลขสูตรคำนวณมันแค่สามหางแล้วก็เลขฝันน่ะว่าเจ้าของไปถือเลขเจ็ดศูนย์ห้าพากันซื้อแต่เลขเจ็ดศูนย์ห้าบัดนี้เลขคำนวณบ่พากันซื้อบัดนี้บ่ถือจักคน
ก็เลย
เลขออกมาเลขออกมามันไปเข้าสูตรคำนวณ
มันนี่มันเหมือน
สี่หกสอง
เหมือนคล้ายๆว่าอันนี้ตัวค่ะปู่ ม่านตัว บางเที่ยเพิ่นก็ให้ถูกบางเที่ยเพิ่นก็ให้บ่ถูกจั่งซี้นะ
อืมทั้ง บ่รู้ดอกจักจริงบ่จริงผู้จริงก็จริงผู้บ่จริงก็สิมีอยู่นั่นล่ะ
มันมันสิไปเข้าฮานอยมากกว่าบางเที่ยฝันก็ได้ไปลาวไปฮานอยจั่งซี้เนาะบางเที่ยก็ได้
อืม
เอาไปพิจารณาเบิ่ง แนวทางอ่ารัฐบาลไทยเด้อค่ะ เอฟ ซี อันนี้เดี๋ยวตามปู่คงไอ้บนนี้อีกจักมื้อค่ะปู่ สุดสามตัวนี่
มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันที่แปดค่ะ
สิบสาม สิบสี่พุ่นล่ะ
ให้เพิ่นสิบสี่บ่
เออ
เออเอาสนะสุดสามตัวแตกรอบวันที่สิบสี่
สิบสี่มันตรงกับวันพระใหญ่บ่มันตรงกับวันพระใหญ่บ่กันเนี่ย
วันพระใหญ่คือวันที่สิบ วันเข้าพรรษาวันที่สิบเอ็ดจ้า
ไปสิบสี่อ่าโอเคว่าวันที่สิบสี่
จ้ะ
วันที่สิบสี่ปล่อยเลขเลขบน
อัน จ้ะอันนี้สุดวิ่นให้เรียบร้อยแล้วสุดล่างเนาะ ล่างมันค่อนข้างดีค่อนข้าง
อืมอืม
อันนี้ อ่ะทวนตัวเลขอีกรอบนึงนะคะปู่ซุ่มเงียบสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดแนวทางรัฐบาลไทยล่างวิ่งแปดกับเก้าเนาะค่ะเป็นถือว่าเป็นชุดวิ่งเนาะจ้ะมีสาม สอง สาม แปด แปด สี่ สอง สี่ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า แปดเน้นที่สาม สอง สาม แปดแล้วก็สอง สี่เนาะค่ะ อันจะซ่าในแอดเพิ่นว่าปานนั้นพ่อเบิ่งบ่ทันว่าซั่นโอ้ขออภัยเนาะค่ะหลงลืม หลงลืม <laughs> หลงลืมว่าเจ้าของเป็นวัยรุ่น <laughs> อ่านเร็วไปเร็วหน่อยเอาคุณพ่อเห็นบ่ค่ะเฮ็ดตัวใหญ่ๆให้เนาะแคปไปเบิ่งเนาะค่ะ บางคนกับคุณแม่ก็ว่าแม่ตาบ่ดีเอาตัวใหญ่ๆให้ดูหน่อยเด้อแอดเอ้ยเพิ่นว่า เบิ่งเนาะค่ะแคปไปเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสามตัวตรงสามตัวโต๊ดสามตัวแตกงวดที่แล้ววันที่สิบสี่นัดกันไว้แล้วก็ปูเนาะ เอาเศร้าแน่เด้อปู สิบสี่
ประมาณอ่ามันทันอยู่แล้วล่ะวันที่สิบสี่เลขมันออกวันที่สิบหกพุ่นล่ะ
จ้า บัดนี้อันนั้นอวยพรให้เพิ่นถูกเลขแหน่ปู่มีหยังเว้าฝาก เอฟ ซี แหน่ค่ะปู่
มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นละคันมักนำก็ซื้อ อืมคันบ่มีตัวเป็นตาเขาเขาท่าเขาตาก็ปล่อยผ่านไปนั่น โอ้ได้ส่ำนี้ละปู่ก็ได้
ค่ะปู่ก
<laughs>
ราบขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะปู่เอ้า
เออเอออ่ะเจริญพร
ปู่ก็สิ ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะ ก็ คือว่าเนาะปู่เพิ่นก็เป็นไมเกรนเนาะค่ะก็ ปวดหัวอยู่ก็เลยได้มาสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์ขออนุญาตบาปแหน่จักหน่อยอยู่ ใหญ่บาปเด้อปู่เอ้ยจังใดก็ได้ เอ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็เข้ามารับชมอยู่ตลอด ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เมตตา ช่องน้อยๆของโจพารวย ซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะข้ามโขงไปลาวก็ขอเฮงๆปังๆมันๆรวยรวยรวยทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ